อึช อึชอึช มายาเจ้าเกิดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ฉันขอตีเธอได้หรือเปล่า เธอไปเกิดอยู่ที่ไหน มีไหมไม่มี ไม่มีตายไปแล้วตายไปแล้วเรียบร้อยวาร์ปมาทำไมวาร์ปมาไม่ทัน เฮาเจ้าเกิดอยู่หนใดโอ้เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เนี่ยฮะข้อดีของแพทใหม่ มันทำให้บอส เขาทำให้บอสถึกขึ้นเนาะ ก็ ดีเราก็เลยยังมีโอกาสวิ่งมาทัน หวด ไม่บัฟไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นด้วย มั่นใจในความถึก ยืนรับ skill ยืนรับ skill ดูสิวิ่งมาทันตอนเลือดครึ่งหลอด จะหวดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ 0.9 โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เจอแล้วเจอแล้วเจ้ากบ เจอแล้ว สกิลก็ไม่เจอ ไม่ตีกบแล้วไม่ตีเข้าก็ตีระเบิด What happened What happened กบน้อยกลอยใจ เลือดไหลเป็นสายน้ำ ใครมาทำ damage มันวะนี่ แต่เปิดคลิปในมือถือเสียงดังอยู่บ้านเลย หรือไม่ผมมีปัญหาวะ แต่ผมก็พยายามเซตทุกอย่างแบบ ให้มันเต็มที่แล้วนะ เสียงเพลงดังไปไหมหรือเสียงเพลงโอเค เสียงเพลงนี่หมายถึงเสียงเพลงในเกมนะ เสียงเพลงชัดแจ๋ว ตรงไหนโหลดดิ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ 4นี่กี่นาทีแล้วเนี่ย เกิดแล้วเห็นแล้วบอสอยู่นี่ บอสอยู่นี่ฟันฟันฟัน ขี้เป็ดขี้เป็ดขี้เป็ด Where is the เป็ด เรียบร้อย เรียบร้อย ขึ้นเป็ดขึ้นมาเลยลูกพ่อ ในที่สุดตัวนี้เราก็ได้หวด เย่ ยืนถึกๆเอาไว้ โอ้โห โอ้โห มันแรงขึ้นนะเนี่ย มันแรงขึ้นนะเนี่ย แรงขึ้นนะเนี่ย ทำเป็นเล่น โอ้ แข็ง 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 ไม่เป็นไร เติมเลือดเข้าไป ไอเทมล้นเหลือ ไม่ต้องไปกลัว หวดมันเข้าไปลูกพ่อ หวดมันเข้าไป damage เข้าทีละเท่าไหร่วะ 700,000 กว่า 600,000 700,000 เองหรือนี่ อะไรกัน ทำไม damage มันช่างเข้าน้อยนิดขนาดนี้ เหลือ 400,000 แล้ว เหลือ 400,000 แล้ว ฟันมันเข้าไป ฟันมันเข้าไป ติด1 ใน 3ไหมงวดนี้ เติมเลือด เฉียว โอ้ย โอ้โห อย่าว่าแต่1 ใน 3 ล่อไปที่6นู่น เกิดแล้ว ขออภัย ขอหยุดการโม้เอาไว้ชั่วคราว เกิดตรงไหนวะ มันต้องเกิดอยู่ข้างบนแน่ๆ ตึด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  อยู่ไหนนี่ อย่าบอกนะว่าอุตส่าห์มาดักรอขนาดนี้เราไม่เจอบอสเนี่ย ฮะ ชิบหายแล้ว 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 อย่าเพิ่งตายนะจ๊ะบอสจ๋า นี่ โอ้โห ไปวิ่งอ้อมซะตั้ง ไกล ตายหาไปแล้ว My God วิ่งเล่นเลยงานนี้ ตัวนี้ไม่ถึงนาที เศร้า จบการล่าบอสวันนี้แต่เพียงเท่านี้ด้วยความเศร้า สวัสดี